สวัสดีครับ คันนี้เรามาพบกับ Suzuki Gsx-S750 นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2020 นะครับ ออกศูนย์เมื่อช่วงเดือนกรกฎานะครับ ปี 2020 วิ่งมา 436 กิโลนะครับ ใหม่มากนะครับ ใหม่จริงๆนะครับคันนี้ ดูนะครับ ฟังเสียงดูนะครับ เสียงนุ่มๆ ใหม่ๆเลยนะครับ รถสวยและดีจาก KP Pro Superbike ครับ